ก็ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทอมสุดยอดทุกๆท่านครับ วันนี้ ผมมา พามาชมวัด เก่าวัด แก่ วัดเก่าแก่ ที่หนึ่งที่จังหวัด สุโขทัยอำเภอศรีสัตว์ครับ คือวัดพระปราง นะครับ ยอดพระปรางองค์พระปรางครับ จะมีการจัดงานทุกๆปีครับ งานพระปราง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งวัดพระศรีมหาธาตุราชวรวิหาร ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ยครับผมจะพาไปดู รอบๆครับ ครับ ขึ้น ไปได้ครับข้างบนมันจะมี มีคนคนขึ้นไป นะครับ มีองค์พระ ขึ้นไป ชมได้ครับข้างบน ครับพา มาดูข้างๆครับ มีคนอยู่ข้างบนนะผม ผมจะพาขึ้นไป ไปชมข้างบนครับ ว่าเป็นไงผมก็ไม่เคยขึ้นเหมือนกัน เพิ่งครั้งแรก ที่ ให้ ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันครับมีพระองค์พระประธานองค์ใหญ่ครับ ทางขึ้น ครับไปดูทางขึ้นครับไม่รู้ทางขึ้นทางไหนครับนะ เพราะผมไม่เคยมา ขึ้นสักที เคยมาเที่ยวแต่ไม่เคยมาขึ้นบนยอดพระปรางสักทีครับ เนี่ยองค์พระ องค์ใหญ่สวยงามสุดยอดครับ โอ้ เจอแล้วครับคือทางขึ้นตรงนี้แบบ ชันหน่อยนะครับนะ เอฟ ซี ถ้ามาก็ ระวังหน่อยครับ
どっちとどっちでんの？こ、こっち？どっちも取る。
นี่ครับ
な、こっちにして。
ทางขึ้นชันหน่อยครับ มีราวบันไดให้จับ ครับสวัสดีครับ ค่อยๆลงครับ นี่ครับ หัวเข้ามาถึง ใน องค์พระปรางค์ครับ นี่ครับ ผมขอ กลับไหว้ก่อนครับ ลูกขออนุญาตถ่ายทำคลิปเพื่อเผยแพร่ ทางพระพุทธศาสนา ขอให้ลูกถ่ายทำ ขอให้ลูกโด่งดังมีคนติดตามลูก เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน ลูกหวัง อะไรเราขอลูก ถ่ายทำคลิปให้มีคนติดตามลูกเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน ลูก อยากเผยแพร่ ทางพระพุทธศาสนาให้ประชาชนได้รับรู้ทั่วกัน ขอให้ลูกโด่งดังในโลกโซเชียลเป็นทางที่ดี มีคนติดตามลูกเยอะๆลูกทำคลิปขอ ผ่านขอให้มีอะไร ได้เข้า มาจุนเจือครอบครัวลูกด้วยเถิดสาธุ